หลักการชาวพุทธที่เป็นหลักใหญ่ๆที่สำคัญก็คือ 1 พระรัตนตรัย พระรัตนตรัยถือว่าเป็นประตูเดินเข้ามาสู่พระพุทธศาสนา อริยมรรคหรือว่ามรรคแปดเนี่ยเป็นเส้นทางเดินในศาสนานี้นั่นหมายถึงว่า เราจะยึดถือพระรัตนตรัยและเดินตามเส้นทางแห่งอริยมรรคและอริยมรรคนั้นรวมลงอยู่ที่สัมมาทิฏฐิมรรคซึ่งสัมมาทิฏฐิมรรคคือการเห็นอริยสัจฉะนั้นการเห็นอริยสัจในชีวิตประจำวันของเรามันคือการดำเนินบนเส้นทางแห่งมรรคไม่ต้องไปสงสัยว่าจะต้องเดินยังไงต้องปฏิบัติยังไงทำไงจะถึงผลหรือไม่ถึงผลเมื่อเส้นทางที่เราปฏิบัติหรือดำเนินอยู่ผลย่อมจะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าได้แน่นอนไม่ได้อะไรจริงๆก็ขอให้มีพระรัตนตรัยก็พอแล้วยาเม็ดที่หนึ่งปฏิสูบาทบอกให้เราได้รู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่อวิชชายังไม่ได้ถูกทำลายวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดหรือวงจรที่เป็นเชื้อแห่งความทุกข์ก็จะยังมีอยู่บนจิตใจของเราการทำลายอวิชชาจึงเป็น ภาระหนึ่งที่เป็นความรับผิดชอบในตัวเราเองที่เราจะแก้ไขอวิชชาคือความไม่รู้แก้ไขด้วยการรู้แจ้งอริยสัจให้ได้ดังนั้นความภาคเพียรความพยายามความอุตสาหะในการปฏิบัติก็จะช่วยทำให้เราได้พ้นหรือเป็นช่องทางเป็นแนวทางออกไปจากวงจรแห่งความทุกข์ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอริยมรรคจะเป็นผลรองรับกับใจเราได้จะต้องมีพระรัตนตรัยเป็นพื้นฐานเพราะอริยมรรคจะเจริญได้เจริญบนจิตที่เป็นกุศล พระรัตนตรัยถือว่าเป็นกุศลธรรมที่จะรองรับให้อริยมรรคนั้นเจริญงอกงามหรือเราจะเติบโตไปพร้อมกับหลักสัจจะหรือหลักอริยมรรคที่พระองค์วางไว้ซึ่งเรียกว่าทางสายกลางที่พระองค์ตรัสไว้ว่ามัชฌิมาปฏิปทาพระองค์จึงตรัสกำกับไว้ก่อนจะปรินิพพานว่าหากยังมีบุคคลดำเนินตามหลักของมรรคแปดได้อยู่โลกนี้ก็ไม่ว่างจากบุคคลผู้เข้าถึงธรรม พระอาจารย์ก็หวังว่าพวกเราจะเป็นคนหนึ่งที่จะได้เข้าถึงธรรมอันเป็นที่สิ้นทุกข์ในเบื้องหน้าได้อนุโมทนากับทุกคน